สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมนะคะ กับสาระความรู้วันละนิดนะคะ วันนี้อ้อมจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของการใช้งานเบรก Auto Hold ค่ะ นึกถึงเวลาที่เราขับรถเข้าไปในเมือง แล้วเจอสภาพการจราจรติดขัดนะคะ Auto Hold ตรงนี้นะคะ จะช่วยให้เราลดความเมื่อยล้าได้ดีทีเดียวค่ะ คือเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างเป็นเวลานานๆ หรือไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ไปมาบ่อยค่ะ ระหว่างเกียร์ D กับเกียร์ N นะคะ วิธีการใช้งานง่าย ๆนะคะ เพียงแค่เรารัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดนะคะไปที่ Auto Hold นะคะ ให้มีสัญลักษณ์ไฟตรงนี้ค่ะ สีส้มติดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาเข้าเกียร์ D เดินหน้ากันเลยนะคะ ก็ให้เราเติมคันเร่งขึ้นไปค่ะ เวลาที่เราเจอรถติดไฟแดงนะคะ หรือว่าเจอ รถติดเนี่ย เราก็สามารถที่จะเหยียบเบรกค่ะ เหยียบเบรกปุ๊บนะคะล้อหยุดนิ่งนะคะ ให้หน้าจอนะคะ ตรงนี้ขึ้นคำว่าโฮก่อนนะคะ แล้วให้เราปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลยค่ะ รถก็จะหยุดในขณะที่ เกียร์นะคะ ก็จะอยู่บริเวณเกียร์ D เวลาที่รถเคลื่อนตัวได้นะคะ ก็ให้เราเติมคันเร่งค่ะ รถก็จะเดินหน้าปกติเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมล่ะคะ ยังไงเกร็ดสาระความรู้ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ